นี่ทุกคนทะเลดองของเราฮะมาครับมีปลาหมึกมีกุ้งมีแซลมอนมีหอยโฮตาเตะเสร็จแล้วทุกคนราดลงไปในทะเลดองของเราฮะโอ้โห
เนี่ยอ้าปากทุกคน ของสุกมันเป็นยังไงอะ
อร่อยค่ะ
มีคนจ้างมาด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดกินดิบได้แต่เขาให้ตังค์
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไร
ป้ามีเซอร์ไพรส์นะ
เรียกหน่อยดิ
นี่ไงป้าซื้อกล้องให้บีบี ชอบไหมบีบีถ่ายป้าป้าถ่ายบีบีนะ โอเคไหม อ่ะงั้นถ่ายป้าหันมาเนี่ย เอาละทุกคนบีบีมีกล้องของบีบีแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเลยค่ะ
เห็นป้าป้าไหม
เห็น
เออป้าป้าก็มีของป้านี่ไง
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเบบี
เหรอแล้วนี่กล้องของใคร
ข้าของเลย
เอาเหรอพี่ถ่ายเป็นไหม เห็นป้าไหม
เห็น
เห็นชัดไหมคะ อันนี้ <laughs> ชอบทุกคนดูทุกคนดูนะว่าบีบีถ่ายสวยไหมอ่ะรีวิวขนมหน่อยลองถ่ายขนมหน่อยอ่ะรีวิวเลยรีวิวเองถ่ายขนมดูด้วยอ่ะนี่ค่ะทุกคนดูบีบีกินขนม นี่ถ่ายมาม่าหน่อยถ่ายมาม่าหน่อย เอาแล้วทุกคนมีกล้องของตัวเองแล้วถ่ายมาม่าด้วยนี่
สวัสดีค่ะทุกคน
ยูทูบเบอร์ตัวเล็กนี่เราก็เลยซื้อกล้องให้เขาทุกคนเอาไว้ถ่าย vlog ตัวเอง
สวัสดีกับทุกคนก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบีบีด้วยนะคะบาย
โอ้โห และนี่คือใครคะ
นี่คือป๊าป๊า
อ๋อเหรอโอ้ยหมุนกล้องตัวเองด้วยดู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  นี่ <laughs> สวัสดีด้วยครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
ชอบไหมของขวัญวันเกิดบีบี
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะหอมแก้มบายังอ่ะไปซื้อให้ โอ้โหรักปะไหม โอ้โหมีการชูกล้องด้วย <laughs> คือที่ซื้อให้เขาเนี่ยเพื่อให้เขาแบบว่าถ่ายตัวเองถ่าย vlog ของเขาเองหนุนไปนู่นแล้วทุกคนดูดิ ไปแนะนำอะไรก็ไม่รู้น่ะ <laughs> แนะนำถังขยะ โอ้โห นี่มองหน้าตัวเอง <laughs> เขาชอบทุกคนให้เขาเป็นยูทูบเบอร์ให้เขาแบบฝึกให้เขาคุยกับกล้องให้เขาถ่ายในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
โอเคมาถึงเมนูที่เราจะทำในวันนี้ชื่อเมนูว่าลาบทะเลดองซีฟู้ดโคชูจังโอ้โหทุกคนแล้วก็ลาบทะเลดองที่เรายังไม่เคยทำเลยเคยทำแต่ลาบอะไรคะลาบแซลมอน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมโอ้สมัย
นานมากแล้วค่ะ
นานมากแล้วนะเราก็ไม่ได้ทำลาบอีกเลย
ใช่
และคิดดูทุกคนทะเลดองเอามาทำลาบมันจะเป็นยังไงแล้วกินกับซีฟู้ดโคชูจังอีกใครที่อยากดูวิธีทำซีฟู้ดที่เรากำลังขายอยู่ทุกวันนี้เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ทุกคนแต่เราจะใส่โคชูจังลงไปโอเควัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วฮะไปดูครับ ก่อนจะทำอาหารทุกคนแม่ของแม่บุ๊กโทรมาจากอิตาลีเลยเดี๋ยวมาดูมีหลายคนอยากเห็นแม่บุ๊กหน้าตาเป็นยังไงนะฮะคือแม่บุ๊กเป็นยังไงแม่เขาก็หน้าตาแบบนั้นเลยนี่โทรมาจากอิตาลีเลยทุกคน แม่บุ๊ก <laughs> สวัสดีครับหน้าเหมือนกันไหม นะฮะ
บายบายแม่บายบายก่อน
บ๊ายบาย สวัสดีครับโอเคทุกคนและนี่คือเครื่องทำลาบทั้งหมดเยอะแยะมากมายนะฮะโคจูจังไม่เกี่ยวไปทำซีฟู้ดนะครับมาถึงมาทำอะไรก่อนคะลาบ
น้ำตาลนะคะ
แล้วก็ตามด้วย
น้ำปลานะคะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ 1ช้อนแล้วก็ตามด้วย
1 ช้อน น้ำมะนาวค่ะ
1ช้อนบี้ให้เข้ากันฮะ ลาบสูตรนี้บอกเลยว่าไม่เหมือนที่ไหนนะครับเพราะว่า
เพราะว่าเรา
อร่อยไม่ซ้ำ
จำสูตรไม่ได้ค่ะ
ครับผมไปเรื่อยๆฮะ อากาศสบายไหมมะช่วงนี้
มากมาชอบปกติเหงื่อต้องแบบอย่างนี้แล้วทุกคนก็เลยยังไม่ได้แอร์
ใช่ทุก <laughs>
ความจริงไอเฮียติดแอร์ให้แล้วนะทุกคนแต่อากาศมันดันหนาวพอหนาวปุ๊บเฮียก็เลยบอกว่าแอร์ยังไม่จำเป็นเพราะมันเปลืองก็เลยแบบ
เดี๋ยวค่อยติดค่อยว่ากันรอหน้าร้อนก่อน
แล้วเดี๋ยวหน้าร้อนเฮียก็จะว่าเดี๋ยวก็หน้าฝนแล้วพอหน้าฝนแล้วก็หนาวอีกแล้ว
<laughs> เออ ใช่ก็คือไม่ต้องติดดีกว่าฮะแค่นั้นเองพอเครื่องปรุงละลายเข้ากันปุ๊บที่สำคัญเลยที่ต้องใส่ก็คืออันนี้เลยทุกคน
ผงลาบสำเร็จรูปค่ะ
แค่นั้นเองทุกคนใส่ลงไปเลยครับหาซื้อได้ที่ตามห้างเลยนะฮะผงลาบนี้
หรือสั่งซื้อได้ที่
Line แอด
ตัวเฮีย
ครับผมขายมันทุกอย่างฮะ <laughs> หาเงินมาติดแอร์ทุกคนนี่จะติดตรงนี้ บ้านใครขายแอร์ทุกคนมาติดให้เฮียได้เลยนะเดี๋ยวเฮียทำคลิปให้ <laughs> แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนง่ายมากเลยครับลาบสมัยนี้เนาะแต่ถ้าไม่มีผงลาบมันต้องใส่อะไรบ้างอะมา
ใช่
ก็ข้าวคั่วพริกป่นน้ำมะนาวน้ำตาลอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
โอเคแต่วันนี้เราก็ใส่ด้วยนะฮะนี่เครื่องปรุงเตรียมตั้งแต่6
ถูกต้องค่ะ
โมงเช้าครับพอส่วนผสมเข้ากันดีหลังจากนั้นเราก็ใส่
เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นอีกนะคะ
โอ้โหครึ่งถ้วยครับไป่ฮะนี่ครับน้ำลาบแซ่บๆหลังจากนั้นเราก็จะใส่
ใช หอมแดงนะคะ
ครับแล้วก็ใส่นี่เลย
ผักชีต้นหอม
ซอยมาเรียบร้อยทุกคนโอ้ยทุกคนดูดิมาแล้วว่าลาบ
ใช่ค่ะ
โรยใบมิ้นท์ไปนิดนึงที่ขาดไม่ได้ก็คือ
เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วนะคะ
จัดไปครับ บ้านเรานี่ทำอะไรมือหนักเนาะใส่แล้วใส่เต็มที่
ไม่ใช่เราทำด้วยปริมาณเยอะนะคะ
อ๋อนี่ทุกคนทะเลดองของเราฮะมาครับมีปลาหมึกมีกุ้งมีแซลมอนมีหอยโฮตาเตะ เสร็จแล้วทุกคนราดลงไปในทะเลดองของเราฮะโอ้โห ช็อตนี้เชื่อว่าน้ำลายไหลกันทุกคนฮะ ดูท่าครับทุกคน นี่ฮะแซ่บๆเลยฮะแล้วก็คลุกให้เข้ากันฮะ เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราไปทำซีฟู้ดโคชูจังกันดีกว่าซีฟู้ดโคชูจังสูตรนี้จำให้ดีทำกินก็ได้ทำขาย ไม่ขายทำกิน เครื่องปั่นนี้ทุกคนหาซื้อได้ที่
ไลน์แอดตัวเฮีย
<laughs> อยากขายทุกอย่างเลยอะมาซีฟู้ดครับใส่อะไรครับอันนี้
กระเทียมนะคะ
โอ้โหทุกคนทำไมกระเทียมเป็นแบบนี้มันปอกไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคใส่กระเทียมไปก่อนเลยครับแล้วก็ตามด้วย
พริกเขียวนะคะ
เอาครับไปฮะที่เราขายคือใส่พริกเขียวอย่างเดียว
ใช่
ปกติเราใส่พริกเขียวอย่างเดียวแต่วันนี้เราทำโคชูจังเราก็เลยอยากให้มันมีความแดงๆด้วยทุกคน
ก็เลยเพิ่มพริกแดงเข้าไป
ถูกต้องใช่
ใส่เข้าไปครับใครอยากกินซีฟู้ดฝีมือแม่บุ๊กนะครับสั่งซื้อได้ที่
อืม นิดนึง ลายแอดตัวเฮียนะคะ
ขายมันทุกอย่างครับลูกกำลังโต
และที่ขาดไม่ได้นะคะทุกคน
<laughs> นี่เลยใบสะระแหน่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่
รากผักชีค่ะ
ซีฟู้ดโคชูจังเสร็จปุ๊บ
น้ำตาลค่ะ
เอาละครับนี่ฮะใครทำยังไงไม่รู้ครับแต่สูตรแม่บุ๊กเป็นแบบนี้ฮะ อ่ะเสร็จปุ๊บ ใส่ฝาลงไปเลยครับแล้วก็ปั่นฮะ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนซีฟู้ดของเราโอ้โห หอมมากนี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะนี่ฮะทุกคนเดี๋ยวดูฮะ พอเสร็จปุ๊บทุกคนใส่มะนาวลงไปครับนี่ฮะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะใช่ไหมโอเคแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา
ถูกต้องค่ะ น้ำปลานะคะ
และนี่ทุกคนโคชูจังครับซีฟู้ดโคชูจังก็ง่ายๆทุกคนทำซีฟู้ดเสร็จปุ๊บเอาโคชูจังใส่ลงไป
ถูกต้องค่ะ
นี่ครับโคชูจังก็ซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียนะครับ
ไม่ใช่
<laughs> ตักขึ้นมา1ก้อนครับไม่ใส่เยอะเพราะว่ามันเค็ม
ถูกต้องค่ะ
แต่มันจะมีกลิ่นเกาหลีเกาหลีทุกคน
ใช่
นี่ใส่ลงไปประมาณนี้เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากัน เรียบร้อยทุกคนซีฟู้ดโคชูจังของเราขอชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แซ่บทุกคนโอ้โห จุ่มก่อนแล้ว <laughs> ยังไม่ทันทำคลิปเลยกินก่อนแล้ว
ยังไงคะ
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่อร่อยที่สุดในโลก ไม่ต้องทำคลิปแล้วมั้งมะ โอ้โห ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไป
ซาซาค่ะ
แง่บรรยากาศประมาณ-15 องศาทุกคน
ไม่ใช่
<laughs> หนาวมากทุกคนแล้วกินลาบทะเลดองอีกโอ้โหดู
มาชิมก่อน มาชิมก่อน
อลังการมากและทุกครั้งที่มีการกินแบบนี้ก็ต้องมี ปูอ่องทุกคน
อืม
สั่งซื้อปูอ่องได้นะทุกคนที่ไลน์แอดอุ้ยร้อน
อืม
ไลน์แอดตัวเฮียครับขึ้นมาให้ครับนี่ขอเปิดด้วยปูอ่องนะทุกคนสังเกตว่าเสียงเฮียจะขึ้นจมูกทุกคนเพราะว่าไม่สบายมา3 วันแล้วทุกคนนี่ครับปูอ่องเราโอ๊ยร้อนโอ๊ย อยากให้ทุกคนเห็นเอาขึ้นมาวาง
อืม
นี่ฮะทุกคนปูอ่องของบ้านเรากินก่อนเลยทุกคนจุ่มขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ ทุกคนเอ้ยนี่ฮะ ลองไปสั่งมากินดูนะและนี่ทุกคนหมูทอดของแม่บุ๊กนะครับไปสั่งมาจากที่ไหนคะ
ในหมู่บ้านค่ะ ถ้าใครอยากกินก็สามารถสั่งซื้อได้ที่
ไลน์แอดตัวเฮียครับ ขายทุกอย่างนี่ฮะทุกคนปูอ่อง แล้วก็ตามด้วยแซลมอน แซ่บๆฮะ ไม่ต้องกินนี่ก็ได้กินแต่ปูอ่องก็ได้ รสชาติมันคือแบบมันๆเค็มๆหอมปูนาโอ้ยแซ่บ
อืม อืม
มา นี่ทุกคนซีฟู้ดโคชูจังเราไปทำตามดูนะฮะ เฮียถ่ายมาหลายคลิปแล้วทุกคนเฮียก็เห็นแม่บุ๊กเขาทำซีฟู้ดอะไม่เคยซ้ำกันสักครั้งเลย ไม่เคยมีข้างไหนเหมือนกัน แล้วแต่อารมณ์ มันคือยังไงมาเวลาการทำอะมันแล้วแต่อารมณ์เหรอ
ใช่ค่ะ
มากินผักเลยทุกคนแม่บุ๊กไม่กินของดิบนะทุกคนหลายคนก็รู้นะเขาเลยเอาไปเวฟนี่
อืม
กลายเป็นลาบทะเลดองสุกไป
อืม
เสียงอะไร
นกค่ะ
กลัวกินอยู่นกไม่ขี้ออก
ใช่ น้ากำลังคิดเลย
ถ้ากินอยู่นกขี้ออกมาแล้วทำไงคลิปจบเลยป่ะ ภาวนาอย่าเพิ่งขี้นะ ถ้าทุกคนดูคลิปทะเลดองจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนจะรู้ว่าทะเลดองทั้งหมดเนี่ยมาจากที่ไหน
อืม
นั่นแหละมันมีอยู่ในคลิปนั้น
อือหือ
แล้วเรากินไม่หมดเราก็เลยมาทำในคลิปนี้
อืม
เฮียไม่ได้ถ่ายคลิปมา3 วันแล้วอะทุกคน
3 วันแล้วนะแบบนอนน็อกอ่ะ
มาคิดถึงคิดถึง
คิดถึงอะไร <laughs> นั่งเมาส์มอยกับเพื่อนนะเล่นโทรศัพท์คือแบบชีวิตแม่บุ๊กไม่เคยได้พักแบบนี้เลยเนี่ยเฮียเพิ่งเห็นเขาแบบ3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขานั่งเล่นนู่นเล่นนี่ทำความสะอาดบ้านแล้วเฮียตอนนี้ใกล้หายแล้วใช่ปะทุกคนบิวเป็นต่อ
อืม
บิวน็อกอยู่ข้างบนเฮ้ยทุกคนปูอ่องเฮียแบบอร่อยจริงๆนะเฮียแบบไม่ได้เยินยอตัวเองนะแล้วไม่ได้แบบว่าเฮ้ยอยากจะเอามาขายทุกคลิปนะแต่ก็ขายนั่นแหละมันอร่อยจริงต้องกินอ่ะแล้วกินกับแซลมอนนะทุกคนเนี่ย แล้วราดโคชูจังไปทุกคนซีฟู้ด แบบนี้เลยย้อยๆ โหมาดูดิเป็นครั้งแรกที่แม่บุ๊กซื้อผักไม่เหมือนทุกครั้งนะฮะอันนี้เป็นผักอะไรอ่ะ
ผักกาดหางหงใช่ค่ะ
ลองกินดูครับไปฮะ
อร่อยไหมคะ
มาไปเอาปูออกมา3 กระปุก ไม่พอ บอกเลยไม่พอ แซ่บมากทุกคนลองไปทำลาบดูนะพอทำลาบเสร็จปุ๊บนะเฮียถึงคลิปแรกๆอะที่ทำลาบแซลมอนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูคลิปเนี้ยสมัยนั้นเฮียยังตัดคลิปเองอยู่เลยแม่บุ๊กยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยทุกวันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าทำเป็นนะก็ยังทำแบบว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ นี่ปูอ่องกินหอยบ้างทุกคน
อืม
นี่ครับอันนี้เป็นหอยโฮตาเตะฮะแล้วก็ราดไปถามว่าทำไมต้องเป็นซีฟู้ดโคชูจังเพราะเราทำมาเยอะแล้วอะ
อือหือ
ทั้งซีฟู้ดไข่ดอง
อืม
ซีฟู้ดอะไรอีกนะปลาร้าเราเลยคิดว่าเฮ้ยซีฟู้ดโคชูจังเราเคยทำยังเราก็ไม่
ปลาร้า ซีฟู้ดหม่าล่า
เราไม่เคยทำเลยแล้วก็ลองทำดู
อืม
เฮ้ยผักนี่อร่อยอะ
อร่อยไหมคะ
มันหอมแบบ
หอมกลิ่นดินนะคะ
ดิน <laughs> หอมกลิ่นดิน นี่ฮะอ้าปากทุกคน เพราะว่ามันอร่อยที่เนี่ย ทุกคน ปูอ่องราดเอาไปวันนี้เลย นี่ เดี๋ยวกิน
อืม
มาจ้าอุ้ยหก หิวข้าวใช่ไหม แม่บุ๊กกินข้าวไป2 มื้อแล้วนะ นี่2 มื้อแล้วนะนี่ต้องยั้งอ่ะตอนเมื่อกี้
ตั้งแต่เช้ากินแล้วใช่ไหมตอนเที่ยงสั่งมากินอีกแล้วนี่กินอีก
มันเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องกินเป็นเพื่อนลูกอีก
พอแล้ว
ต้องกินเป็นเพื่อนเขา
อ๋อกินเป็นเพื่อน เขาบอกลดน้ำหนักแต่คือแม่บุ๊กก็ไม่ค่อยได้กินแล้วนะช่วงนี้
ไม่เมื่อคืนบุ๊กหิวมากทุกคนแบบ5 ทุ่มแบบชวนออกไปข้างนอกไม่ยอมไป
มาคิดยังไงอะ5 ทุ่ม
มาหิวมากเลยป๊าป๊ามันหลับไม่ได้หิว
ทุกคนรู้ป่ะ กำลังจะนอน
แม่บูบอกมาอยากกินส้มตำว่ะเฮียดูนาฬิกา5 ทุ่มอยากกินส้มตำ
อยากกินอ่ะ
จะลดได้ไหมอะชีวิตนี้ได้เนาะ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
<laughs> ความรักใช่ไหม โอ้โหหนวดปลาหมึกทุกคนนี่ ไปฮะ ของสุกมันเป็นยังไงอะ
อร่อยค่ะ
มันแซ่บไหม
แซ่บ
พวกจะหมดแล้วนะไอใบเนี่ยปลากินไม่เป็นทุกคนอันเนี้ยเขาเรียกว่าผักชีลาว
อือฮึ อืม
กลิ่นมันแบบขนลุกอะ ลองดูไหม จุ่มไปครับทุกคน ผักนี่อร่อยคราวหน้าเราซื้อมากินดู
อือฮึ
มันเป็นยังไงอ่ะกินดิบไม่เป็น มีคนจ้างมาด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดกินดิบได้แต่เขาให้ตังค์
อืม ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไร เนี่ยกุ้ง วันนี้อยู่บ้านกันเหงาๆบิวไม่สบายอยู่ข้างบนโบกับแม่ไปพัทยายังไม่กลับเลยมาม่าปูอ่องของป้า
ไม่รู้ค่ะ
โอ้มาหมดแล้วว่ะ ขอกินบ้างมา
ป้า
เฮ้ยเฮียเป็นไรไม่รู้นะเป็นคนที่หวงปูอ่องมากเลยกลัวไม่มีส่งให้เพื่อนๆส่งกระปุกเหลือแค่นี้ ควักจ้าคนปลาหมึกครับนี่ ปลาหมึกหนวดปลาหมึกนี่คือดีมาก ทำทะเลดองมานั่งกินหมูสามชั้นอ่ะกินให้ดูทุกคนอันนี้เป็นหมูสามชั้นในหมู่บ้านเราทุกคน
อร่อยมาก
เจ้าประจำ
แล้วเฮียเป็นคนที่แบบตลกมากทุกคนเขาว่าจะต้องขับรถตั้งแต่ท้ายซอยมาบ้านเราบ้านเราคืออยู่ต้นซอยถูกไหมคะแล้วแบบห่างประมาณแบบ10 กว่าซอยทุกคน
เฮียโทรไปข้าวเหนียว3หมู3ไม้ครับ
ข้าวเหนียว3ห่อเพื่อเอามากินกับเมนูของเรา
แล้วข้าวเหนียวคือห่อแค่เนี้ยทุกคนแล้วหมูคือแค่ไม้แค่เนี้ย
เขาคงงงอ่ะมึงสั่งข้าวเหนียว3ห่อแล้วหมู3ไม้หมูมันจะพอข้าวเหนียวไหมตกข้าวเหนียวถุงหนึ่งกินกับหมูไม้หนึ่ง
ไม่แต่ว่าป้าเขาน่ารักทุกคน
นี่ทุกคน แซลมอนชิ้นโตๆวางบนนี้ครับ นี่กินให้อร่อยฮะทุกคน จุ่มไปกุ้งด้วยหนึ่ง หอยโฮตาเตะหนึ่ง เข้าปากได้ปะ ถ้าไม่ได้ทุกคนหยิบกินทีละชิ้น ตามด้วยปลาหมึก จุ่มไป ราดเลยครับนี่
อู้
มื้อนี้แซ่บมากทุกคนลองไปทำตามดูนะเอาทะเลดองทุกคนมาทำลาบดูนะฮะหรือทำน้ำตกก็ได้นะฮะหรือถ้าไม่ทำน้ำตกก็ไปทำทะเล
ใช่ค่ะ
ใช่ด้วย <laughs> ทะเล ก็มีน้ำตกแล้วต้องมีทะเลไง
แล้วก็มีภูเขา
ภูเขาไปทำตามพื้นหญ้าพื้นทรายไม่ใช่ลองไปทำตามดูทุกคนแล้วก็ใครไม่กินดิบกินแบบแม่บุ๊กเอาไปเวฟนะฮะทุกคน เฮ้ยพลังงานมันมีพลังงาน เฮ้ยน้ำมันพุ่งออกมาได้ทุกคน เฮ้ย ไปเอาทูบมาไปเอาทูบ
มาดูด
มันไหลออกมาได้
เอามาดูสิ
เกือบไปเอาทูบแล้ว ก่อนจะลาไปทุกคนเฮียขอขึ้นคลิปหนึ่งให้ดูนี่เขาเรียกว่าความรักที่แท้จริงมันจะเป็นแบบนี้มันมีอุบัติเหตุในบ้านนะครับซึ่งคนที่เป็นเนื้อคู่ของเรามักจะทำแบบนี้ขึ้นให้ดูครับ
มีพ่อแม่ลูกชัดๆก็เอ็นเล็กๆแล้วก็เป็นพวกครอบครัวเราตัวเล็กๆอยู่ข้างๆ
จะได้ซื้อถูก ก็เป็นแบบที่เขาดู
ป๊าวันนี้ดีกว่าป๊านี่สวย นี่เชือกเราหนียกบ้านนะ อ่ะ ป๊าเนี่ยเอาเนี่ย
ตามรูปที่เห็นทำไมมาไม่เคยช่วยป้าเลยเวลาแบบป้าล้มป้าหกล้มเขาจะหัวเราะก่อนเลยอ่ะ
หมอมาลงที่ดีมือป๊าป๊าก็ไม่ได้ช่วยค่ะ
โอ้ป้าตกใจเลยแต่ป้าถ่ายอยู่ไง มันต้องเก็บช็อตไงแต่ทุกครั้งที่เวลามาโอ้ยอ้ายอะไรเงี้ยป้าจะวิ่งเข้าไปหาก่อนเลยแต่เนี่ยทุกครั้งเลยทุกคน
ไม่ใช่อะไรเป็นอะไรอีกอะอะไรเป็นอะไรอีกอะ
ไม่มีมาให้เขาโกหกเพื่อนๆอ่ะคลิปหน้าจะกินอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับใกล้ปีใหม่แล้วดูแลสุขภาพด้วยเดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน
สั่งซื้อ gift set มันปูมันกุ้ง
ไปฝากคนที่บ้านนะครับสั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียนะครับโอ้โหดีมากช่วยขายของนะครับโอเคสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย